คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
อ่ะฮ่าฮ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Pragmatic Play นะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับไซย่าพาบวก V2 นะ ตอนนี้เราช่องเราก็ 100 จะ 200 Subscribe กันแล้ว วันนี้เราก็จะไปเล่นเกม part 1ของ The Cat Father นะท่านผู้ชมนะ
Okay.
ก็เป็นแนวเหมือนเดิมเลย เหมือนไม่น่าจะแตกต่างจากภาค 2 นะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะไปอยู่กันที่ เท่าไหร่ดี5 บาท <coughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> จะไปเล่นกันที่10 บาทนะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวเกมกันดีกว่า หน้าตาของตัวเกมเปลี่ยนไปเยอะเลย ผมว่า part แรกน่าจะดีกว่านะ ไม่ดิ part แรกสวยกว่านะท่านผู้ชม ตัวแมวตัวอะไรตัวสัญลักษณ์ต่ำก็ ดีกว่านะ ก็ตามมาด้วย Y นะก็จะเป็น sticky ถุยไม่ใช่ดิ stack Y เป็น random stack Y นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เฮ้ยหน้าตา scatter เป็นหนูรัดว่ะ <laughs> แล้วก็มี payline นะ เป็น9 payline รายจ่ายนะท่านผู้ชมนะ ตามนั้น ไม่น่าจะแตกต่างจาก part 2มากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลย กดอัตโนมัติกันดีกว่านะสำหรับ play รอบแรก turbo spin กันไป ถุย ลุยเลยนะผมนะไป30 ไม้แรกของเรากับ10 บาทนะ มาดูกันหน่อยว่าวันนี้เราจะกำไรกันหรือเปล่า มาแล้ว Stack Y เรารอบแรก ได้น้องแมวมานะ This Y Night เอ้ย เฮ้ย อันที่สองอันที่สามมาไหม โอ้ไม่มานะ มาถึงก็ได้ว่ะ120 บาทไปเลยท่านผู้ชม เอากันแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็ตามล่าหา scatter กันดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะมาดูรอบนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย K โอ้โหได้ K มานะเมื่อกี้ <coughs> เหลือ10หมุนสุดท้ายเรานะผมลืมบอกเลยสำหรับตัวThe Cat Father นะสัญลักษณ์สูงมันจะแบ่งเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะแมวตั้งแต่แมว1อัน2อัน3อัน4อันสูงสุดคือ5อันนะ เป็นมันก็จะอยู่ด้านล่างของตัวสัญลักษณ์สูงนะท่านผู้ชม <coughs> ก็ระหว่างนี้เราก็เพิ่ม bet กันไปดีกว่านะ ไปลุยกันต่อครับผมนะสำหรับเราได้กำไรมันนิดหน่อยนะเพิ่ม bet กันดีกว่า
Okay.
เผื่อมารอลุ้น scatter กันมา ไปดิ ลุยกันต่อนะโอ้โห50 spin เราแป๊บเดียวเองนะท่านผู้ชม ผ่านไปผมว่าไม่นานหรอก scatter น่าจะเข้านะ ก็เบาๆยาวๆไป20 spin สุดท้ายเรา อ่ะมาแล้ว Stack Y เรามาแล้วขอ3ตัวสวยๆโอ้ กลายเป็นว่าได้ตัวเดียวได้ K มา อ้าวมาอีกแล้ว เอาดิท่านผู้ชม ตัวที่2มาแล้ว3มาไหม เฮ้ย โอ้นึกว่า3มา โอ้ได้มา100นะเมื่อกี้ไม้เมื่อกี้ มา โผล่กันมาอีกแล้วผม ก็ผมเร่งตัวเทอร์โบไปนะมันเร็วไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม เรามาลุ้นกับตัว scatter ก่อนดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะ หามันให้เจอก่อนดีกว่าว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะ <laughs> เฮ้ยแมวโอ้ได้มานะท่านผู้ชมนะ ตบสวยมันอยู่หมดกันไปแล้ว รอบนี้ปั่นต่อไป <coughs> เพิ่ม bet กันหน่อยได้ไหม ลุยกันต่อเลย ไปครับ หมุนหากันต่อก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามานะตอนนี้ของตัว Banner Easy Slot ก็ยังมีโปรโมชั่นนะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะตอนนี้ มีโปรโมชั่นหลากหลายเลย ก็สามารถเข้ามาดูนะและใครที่สนใจก็สามารถ เข้าไปกดรับโปรโมชั่นได้นะครับผมนะท่านผู้ชม โอเคครับผม ช็อตนี้มันต้องมา3แถวแล้วล่ะ stack ไว้มา ขออีก1แถวแถวหลังสุด โอ้เสียดายนะครับ เอ๊ะ จบเลยฮะ จบได้มาที่100นะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับผมนะ สำหรับตัว Cat Father ก็ stack มาเรื่อยๆนะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานั่นไง129 บาทโอ้ ไปกันรัวๆนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ปั่นหาไปแล้วก็ยังไม่มีเลยนะมาแล้วนั่นไงโอ้พูดไม่ทันขาดคำ มากันแล้ว scatter นะผมสูงสุดโอ้ตัวคูณ4เลยว่ะ10 free spin นะสำหรับ The Cat Father ก็มาดูกันไม้แรกเป็นไง เฮ้ยโอ้ เหี่ยวเลยท่านผู้ชมไม้ที่2โอ้ได้เคมาครับผม54 บาทแม่ มาโอ้ stack โอ้ stack ไม่ออกเลยว่ะ ได้หน่อย ได้เท่าไหร่วะน่ะ147 บาทไปแล้ว เราเหลืออีก5ไม้ท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่มาหน่อยวะ โอ้โหจบแล้วท่านผู้ชม สงสัยรอบนี้นะได้ประมาณไม่เกิน300มั้งเนี่ย มา เฮ้ย scatter โผล่มาอีกรอบนึง เอ้ยเฮ้ย scatter ซ้อน scatter ท่านผู้ชม อู้บวกอีกเท่าไหร่วะบวกอีก10ป่ะ โห300เอ้ยนี่บวกอีก10 spin ก็มาดิ โอ้ได้แถว4เสียดายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้แถวแรก ลีนแรกไม่โผล่นะเมื่อกี้ท่านผู้ชมเคมาวู้ฮู้ สวยครับผมนะ ลีด5แถวตรงเป๊ะนะเป็นไงเท่าไหร่กันเนี่ย โอ้180 บาทนะท่านผู้ชม แจ่มไปเลย มาดูอีก7 free spin นะท่านผู้ชม ไม้แม่ เฮ้อ จบแล้ว stick เอ้ยผมว่าแม่งไม่มี stick เอ้ยไม่ดิ stack วาย ก็นึกว่ามันไม่มีนี่หว่ามันไม่เหมือน part 2 part 2มันมีตัว stack วายในตัว free spin นะท่านผู้ชม เอาละครับผม เหลือไม้สุดท้ายอ๋อไม่ใช่เหลือ โอ้ ตัวสุดท้ายด้วยเราเหลืออีก spin สุดท้ายแล้ว เอาหน่อย spin สุดท้าย เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้มาเกือบ6 โอ้โห600นะปัดเศษไป ตามนั้นนะท่านผู้ชมมาดู10 free spin สุดท้ายของเราดีกว่า หมุนกันต่อนะ โอ้กำไรนะตอนนี้ เอาเฮ้ย เอาว่ะ อีก10หมุนนะท่านผู้ชม เข้า scatter เฉยเลยก็ไปกันเลยครับ มาแล้วคิกมาโอ้โหเอ้ยกลายเป็นว่าคิกไม่เข้าตรงกลางนะได้แมวมาแทน ไม่เป็นไรนะปลอบใจกันไป90 บาท เฮ้ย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 มาดิโอ้โหไม่ตรงลีด จบแล้วคิงมาโอ้ เอ้ยพลาดได้ไงวะหน้า โอ้โหแย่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 ไปแล้วเราเหลืออีก4ไม้ท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เรากำไรกันไปแล้ว3แล้ว เฮ้ย เอา เอ้ย ควีนโอ้โหไม้สุดท้ายครับผม scatter มาอีกปะเนี่ย มานี่ลั่นเลยนะ เฮ้ยได้ queen 5ตัวนะท่านผู้ชมก็ปลอบใจกันไปนะ โอ้โห108 บาท277นะไม้นี้ โอ้โห ว้าวจบกันไปแล้วนะ ก็สำหรับ The Cat Father นะท่านผู้ชมนะ โอ้ได้กำไรกันมานะท่านผู้ชม วู้ก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะสำหรับ Cat Father Part 1นะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับช่องไซย่า V2 ของเรานะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ
世界で一等な秘密。世界で一等意外な奇跡。